โรงเรียนบ้านสามเพียแสนจำปา ภูมิใจเสนอ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านสามเพียแสนจำปา ตั้งอยู่ที่ตำบลดู่ทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่ 2 งาน โดยมีปรัชญาของโรงเรียนคือ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์คือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย และเอกลักษณ์คือ โรงเรียนวัยใส หัวใจพอเพียง โรงเรียนบ้านสามเพียนแสนจำปา ผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งผู้บริหาร ครู บุคลากรในโรงเรียน ได้ขับเคลื่อนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา เครือข่าย และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการ บริหารจัดการโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล ใช้กลยุทธ์ PDCA มีการวางแผนการทำงาน การพัฒนางาน มีการติดตามตรวจสอบอย่างเป็นระบบ นำผลการดำเนินงานสู่การพัฒนา มีความรับผิดชอบต่อผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ด้านบุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษา นางเต็มดวงวรรณเชษฐ์ เป็นผู้ที่มีจิตใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบุคลากร นักเรียน โรงเรียนบ้านสามเพียนแสนจำปา ให้มีวิถีชีวิตพอเพียง โดยนำหลักคิดวิถีชีวิตพอเพียงไปใช้ในการดำรงชีวิต และเป็นแบบอย่างที่ดี ตลอดจนส่งเสริมครู บุคลากร นักเรียน ชุมชน ให้มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และขยายผลการดำเนินงานสู่เครือข่ายและชุมชน ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนทั้ง 8 กลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จัดสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนสามารถถอดบทเรียนได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนพัฒนาฐานการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน และสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีเหตุผล มีความพอประมาณ และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนปรับปรุงอาคารสถานที่ให้แข็งแรง ปลอดภัย จัดบรรยากาศและภูมิทัศน์ให้สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาผู้เรียน วางแผนงาน โครงการ งบประมาณ กำหนดผู้รับผิดชอบในการปรับปรุงอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ให้สวยงาม สะอาด มั่นคง และปลอดภัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลทำความสะอาด บริเวณตามเขตที่รับผิดชอบทุกระดับชั้น โรงเรียนจึงสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย ผลจากการดำเนินงานทำให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เกียรติบัตรรางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม โครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน น่าทำงาน พุทธศักราช 2563 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนได้ขยายผลเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำรงชีวิตในเครือข่าย และสถานศึกษาที่เข้ามาศึกษาดูงาน และนำหลักความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน เช่น การสาธิตปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ การทำน้ำยาล้างจานจากมะกรูด นอกจากนั้นยังให้บริการสถานที่ห้องเรียน ห้องประชุม แก่ชุมชนในการจัดประชุมประกวดผลงานอาชีพสตรีดีเด่นอีกด้วย ด้านการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ จากการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ 1. ชุมชนให้ความร่วมมือจัดงานผ้าป่าเพื่อพัฒนาการศึกษา 2. กองพันทหารราบที่ 2 สนับสนุนบุคลากรในการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ 3. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสามเพียน ให้ความอนุเคราะห์วิทยากรค่ายลูกเสือต้านภัยยาเสพติด 4. พระครูวิชิตเสรกุล เจ้าอาวาสวัดเสรภูมินาราม เจ้าคณะตำบลขวัญเมือง เมตตาสนับสนุนพระวิทยากรค่ายธรรมะสู่โรงเรียน 5. ชลประทานจังหวัดยโสธร อนุเคราะห์วิทยากรการอบรมยุวชนกร 6. องค์การบริหารส่วนตำบลหลู่ทุ่ง อนุเคราะห์วิทยากร การป้องกันอัคคีภัย และ 7. สถานีตำรวจคูเมืองยโสธร อนุเคราะห์ครูแดให้ความรู้แก่นักเรียน จากการดำเนินการดังกล่าวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสามเพียนแสนจำปา จึงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถขับเคลื่อนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน สามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน ขยายผลการดำเนินงานสู่ชุมชน เครือข่าย และหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ